ก่อนจะมาทำสวนบริเวณเป็นที่นาหมด เมื่อก่อนนาเป็นอาชีพหลัก แต่ตอนนี้เป็นอาชีพเสริมไปแล้ว มีข้าวหอมไชยา มันอยู่กับผู้อำเภอไชยามาช้านานแล้ว มันใกล้จะสูญพันธุ์กลุ่มเลยคิดอนุรักษ์เลยปลูกไว้ลูกหลานได้ดูแลสืบทอดมาตลอด ข้าวหอมไชยาเป็นข้าวอายุมาก 5-6 เดือน มันปลูกกันน้อยเพราะว่าการดูแลเยอะลงทุนเยอะกว่า จุดเด่นของข้าวหอมไชยา มันเป็นเล็ดป้อมสั้น เม็ดเม็ดใหญ่กว่าข้าวทั่วไป การหุงอะไรมันหอมตามหลักเป็นข้าวนิ่มเลย